สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเส้นทางของ Arne Slot นะคะ ผู้จัดการทีมที่เอ่อสร้างเรื่องเลย พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปีแรกเลย
สวัสดีครับ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากจริงๆครับ
ข้อมูลที่เราดูกันมานี่ก็คือตั้งแต่เขาเริ่มในเนเธอร์แลนด์ จนมาถึงความสำเร็จล่าสุดนี้เลยค่ะ
ครับผม
เป้าหมายก็คืออยากจะเจาะลึกกันว่าอะไรทำให้เขาเอ่อโดดเด่น แล้วก็ทำได้ยังไง กับการมารับช่วงต่อจากยูเกนคล็อปแล้วแบบคว้าแชมป์ได้ทันทีขนาดนี้
ใช่ครับ เป็นโจทย์ที่หินมากนะ การมาแทนไอคอนแบบคล็อปและได้แชมป์ลีกที่ยากที่สุดในโลก ปีแรกเลยเนี่ย อืม มันไม่ธรรมดาจริงๆอะครับ ลองมาไล่เรียงกันดูดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มกันที่เอ่อจุดเริ่มต้นเลยที่ Cambuur แล้วก็ไปสร้างชื่อที่ AZ Alkmaar ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เห็นว่าสไตล์เน้นเกมบุกนี้ชัดมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย แม้ทีมจะไม่ได้มีทรัพทรัพยากรเยอะเท่าไหร่
ใช่ครับ ข้อมูลก็บอกแบบนั้นเลย คือแม้จะมีข้อจำกัดนะ แต่เขาไม่ได้เลือกทางลัด กลับมุ่งสร้างสไตล์ที่ชัดเจน เน้นเกมรุก พลังงานสูง pressing เป็นระบบ
อือหือ
มีข้อมูลบอกว่าเขาเริ่มใช้พวก trigger การ press แบบเฉพาะเจาะจง หรือการเคลื่อนที่ประสานงานของผู้เล่นเกมรุกตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ
เหมือนเป็นการวางรากฐานไว้ก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นรากฐานสำคัญเลย ก่อนจะไปสร้างชื่อจริง ๆ จัง ๆ ที่เฟยนอร์ด
แล้วพอมาถึง Feyenoord ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้คือจุดเปลี่ยนใหญ่จริง ๆ ค่ะ จากทีมที่แบบอาจจะเป็นรอง กลายเป็นแชมป์เอเรดิวิซีได้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-ยี่สิบสาม
ครับผม
แถมปีก่อนหน้าก็ยังเข้าชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกอีก เขาเข้าไปทำอะไรที่นั่นคะ ถึงแบบพลิกทีมได้ขนาดนี้
หัวใจสำคัญเลยนะครับ คือการสร้างทีมแล้วก็ระบบที่มันแข็งแกร่งมาก ๆ คือไม่ได้พึ่งพาดาราเลย
อ๋อ เน้นทีมเวิร์ก
ใช่ครับ ข้อมูลเน้นเลยว่าเขาไม่เชื่อเรื่องการซื้อความสำเร็จ แต่เน้นพัฒนาศักยภาพนักเตะที่มีอยู่ให้สุด ๆ ไปเลย
อย่างใครบ้างคะ พอจะมีตัวอย่างไหม
ก็อย่างออร์คุนคึกจู หรือลุคชาเรลเกอร์ทรีดา ที่กลายเป็นแกนหลักสำคัญ หรือปั้นซานเทโกคิเมเนสให้เป็นดาวยิงเลย
อือหือ คือปั้นจากมือเลย
ประมาณนั้นครับ คือไม่ใช่แค่สั่ง แต่มีกระบวนการซ้อมที่เข้มข้น เฉพาะเจาะจงให้นักเตะเข้าใจแล้วก็เล่นตามระบบได้เป๊ะๆ
ค่ะ
การที่ทีมชนะคู่แข่งสำคัญสำคัญได้ หรือเข้าชิงบอลยุโรปได้เนี่ย มันก็พิสูจน์แล้วว่าระบบของเขา work จริง
พอพูดถึงระบบก็ต้องนึกถึงคำว่า slot ball ที่เป็นเหมือนเครื่องหมายการค้าของเขาเลยนะคะ
ครับผม
ลักษณะเด่นที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คือ pressing สูง เกมรุกดุดัน แต่ถ้าจะให้ลึกลงไปอีกนิดนึง แก่นแท้ของมันคืออะไรเหรอคะ
ถ้าดูจากแนวทางการทำทีมของเขานะครับ มันไม่ใช่แค่การวิ่งไล่บอลมั่วๆนะ แต่มันคือการ press อย่างมีหลักการ มีวินัย
อืม
ทุกคนต้องเข้าใจสัญญาณ จังหวะการเข้าบีบพื้นที่ คือต้องทำพร้อมกันเหมือนเป็นหนึ่งเดียวเลย
ฟังดูต้องฟิตมากเลยนะคะ
ความฟิตนี่สำคัญมากครับ แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือความเข้าใจเกม แล้วก็วินัยทางแท็กติกที่สูงมากๆ
ค่ะ
การเคลื่อนที่ของผู้เล่นก็จะลื่นไหล ไม่ยึดติดตำแหน่งตายตัวทำให้คู่แข่งจับทางยาก ป้องกันลำบาก นี่แหละครับที่ทำให้เกมรุกเขามีมิติอันตราย
ฟังดูเป็นระบบที่ซับซ้อนแล้วก็เรียกร้องจากนักเตะสูงเหมือนกันนะคะ แล้วตัวตนของสล็อตเองที่ดูสุขุมไม่ค่อยโวยวายข้างสนาม มันส่งผลยังไงกับการนำปรัชญานี้ไปใช้ในสนามคะ
ความนิ่งของเขานี่เอ่อผมว่ามันมาพร้อมกับสายตาที่เฉียบคมนะ ในการอ่านเกมวิเคราะห์เกม
อ๋อ ไม่ต้องตะโกนแต่เห็นหมด
ใช่ครับ การสื่อสารอาจจะไม่ใช่การตะโกนสั่งตลอด แต่เป็นการให้คำแนะนำที่ชัดเจน แม่นยำ อาจจะตอนซ้อมหรือช่วงพักครึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็ให้อิสระผู้เล่นในการตัดสินใจภายใต้กรอบแท็กติกที่วางไว้นะครับ อันนี้มันช่วยสร้างความเชื่อมั่น ความเข้าใจทำให้นักเตะพร้อมจะทุ่มเทเต็มที่เพื่อระบบที่มันเข้มข้นแบบนี้
แล้วนั่นก็นำมาสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลที่จะดึงตัวเขามาแต่การต้องมารับช่วงต่อจากคล็อปในพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ครับ
โอ้โห ความท้าทายมันคนละระดับเลยนะคะ ทั้งความกดดัน ความคาดหวังมหาศาลเลย
ใช่เลยครับ
เขาปรับตัวยังไงคะ แล้วนำ SlotBall มาใช้กับทีมที่มีซูเปอร์สตาร์อยู่แล้ว แถมยังเป็นลีกที่แตกต่างกันสุดๆ จนคว้าแชมป์ได้ทันทีนี่คือส่วนที่แบบน่าทึ่งที่สุดเลยค่ะ
ใช่ครับ จุดนี้แหละที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ของเขา
ค่ะ
ข้อมูลชี้ว่าเขาไม่ได้แค่ยกเอาระบบจาก Feyenoord มาใช้ดื้อๆทั้งหมดนะครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเยอะเหมือนกัน
ปรับยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะเป็นการปรับจังหวะหรือพื้นที่ในการ pressing ให้เข้ากับบริบทของพรีเมียร์ลีก หรือการผสมผสานนักเตะเดิมเข้ากับแท็กติกใหม่ คือดึงจุดแข็งของแต่ละคนออกมาใช้ในระบบของเขาให้ได้
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
ความสำเร็จในปีแรกเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องฟลุกหรือบังเอิญเลย แต่เกิดจากการวางแผนอย่างดี การทำงานหนักของทั้งทีมงานนักเตะ และที่สำคัญคือความสามารถของสล็อตเอง ในการประยุกต์ปรัชญาตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้เร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมาก
ถ้าอย่างนั้นเส้นทางของสล็อตก็เหมือนเป็นการยืนยันนะคะว่า วิสัยทัศน์ที่ชัดเจน การสร้างระบบที่แข็งแกร่ง การพัฒนาผู้เล่น แล้วก็เอ่อความสามารถในการปรับตัวเนี่ยแหละ คือส่วนผสมสำคัญสู่ความสำเร็จระดับสูงสุดได้จริงๆ
ถูกต้องเลยครับ
แม้จะอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลก็ตาม
ใช่ครับ เรื่องราวของเขาแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า ปรัชญาฟุตบอลที่มันแข็งแรง พอรวมกับความยืดหยุ่นในการนำไปปฏิบัติจริง บวกกับความสามารถในการบริหารจัดการคนเนี่ย มันสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ ครับ แม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุดก็ตาม
อืม ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า ถ้าต้องชี้ชัดลงไปเลยอะไรคือหัวใจสำคัญที่สุดแค่อย่างเดียวของ Slot Ball ที่ทำให้มันสามารถเอ่อปรับตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เร็วขนาดนี้ในลีกที่ทั้งโหดทั้งต่างอย่างพรีเมียร์ลีก
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก
คำถามนี้คงอยู่ในใจแฟนบอลไปอีกนานเลยค่ะ